ลูกร้องไม่หยุดเลย
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่โรงงานที่เป็นผู้จัดทำสารสกัดที่สุดวิเศษ
เราจำชื่อได้นะ
ของ Cera Aura X ของ JILWINK นั่นเองนะจ๊ะ
อืมโรงงานชื่อ ICHIMARU PHARCOS นะครับ
โอ้โห
<laughs> โรงงานนี้นะก็คือเป็นผู้แบบผลิตสารสกัดที่มีคุณภาพสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเลย
ใช่ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูโรงงานกัน ไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปเกี่ยวข้าวหรือเปล่า เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาได้ข่าวเขาปลูกข้าวเองด้วย
ใช่
ใช่ไหม
แล้ว JILWINK ของเรานี่ก็คือทำมาจากสารสกัดที่สกัดจากข้าวอะนะ
ใช่ข้าวญี่ปุ่นนะคะ แปดหมื่นกิโลกรัม เอาแค่กิโลเดียวเธอมาทำ Cera Aura My God เรื่องมาตรฐานการผลิตต่างๆนะควบคุม
อ่า อืม
คืออย่างบ้านเราก็เรียกว่าอย.นะ ซึ่งบ้านเขาก็คือมีเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ย เราไว้ใจได้เลยว่าสารสกัดที่เอามาทำตัว Cera Aura X ของ JILWINK เนี่ยนะคะ ผ่านมาตรฐานระดับญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะเธอ
อืม แล้วเรื่องการคิดค้นด้วยเนาะ
ใช
เออ่ เพราะว่าแบบคือกว่าเขาจะคิดอะไรออกมาได้แต่ละอย่างเนี่ยก็คือเขาต้องแบบว่า
ใช่ค่ะ พิถีพิถัน
ใช่
ใช่ ไม่มีซีซัวแน่นอน
ครับแล้วความพิเศษคือเห็นว่าเขาจะเตรียมอ่าทีมนักวิจัยมาอธิบายให้เราฟังครับว่าอ่าสารสกัดเป็นยังไงทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีเนี้ยทีมงานวิจัยเนี่ยเขาพูดภาษาอะไรครับ
ญี่ปุ่น แต่เขามีล่าม
อ๋อมีลามไหมอ่ะโอเค
เราจะฟังเขารู้เรื่อง
โอเคได้ครับโอ้นี่ตื่นเต้นเลยนะเนี่ย
ได้
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันครับ